สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky CH นะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มอาคาอินุกันนะครับ ด้วยงบ 300 เพชรนะครับผม ก็ที่ผมมาช้านะ เพราะว่าผมรอให้มัน re rank เสร็จก่อนนะครับ เพราะว่าเวลา rank มันรีใช่ไหมเราก็จะได้เพชรมาอีกครับ ซึ่งผม USS ผมก็ได้มาอีก 50 เพชรนะครับ รวมกันเป็น 300 เพชรนะครับ เรามาดู rate drop กันก่อนนะครับ rate drop นี่เป็น 0.200 นะครับ แล้วก็ พวกตัว pick up นี่ก็ 1% นะครับ นี่ แล้วก็พวกตัว 4 ดาวเนี่ยน้อยมากนะครับ 0.025 นะครับ แต่ว่ามีแต่ตัวดีๆนะ ลูฟี่รอ ลูฟี่บุกถล่มโมนิงาชิมะก็อตอุซบนะครับผม หนวดขาวร่างหนุ่ม กราฟร่างหนุ่ม โซโล ไตรสหัสโลกธาตุกินเนมอน คือโอ้โหเยอะมากครับ มีแต่ตัวดีๆทั้งนั้นนะครับ มาเดี๋ยวเรามา ดูคุณสมบัติกันก่อนนะครับ ให้ผมเคยให้ดูแล้วนี่หว่าผมลืมอะ ไป 50 เพชรแรกครับ ได้หรือไม่เอ้ย จะสุ่มได้ไหมสุ่มได้หรือเปล่า <laughs> จะร้องเพลงยังร้องผิดเลยนะครับ ธงทองครับ เปิดตี้มาด้วยแล้วก็ 32 GR นะครับ มีลุ้นอยู่นะครับ โอ้ภูทองด้วยนะครับ น่าจะมีลุ้น4ดาวหรือไม่ก็ตัวปิกอัพนะครับ เอ้า เฮ้ย เอ้า อะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยว จะดวงดีไปไหนฮัลโหล50เพชรแรกก็ได้แล้วเหรอ งงนะบางทีอ่ะ บทจะดวงดีก็ดวงดีเกิน เฮ้ย มาอีกตัวไหม แถมไหม เฮ้ย สายมัด โอ้โห แถมไหม สายมัด เฮ้ย ทุกคน สายมัดมาอีกแล้ว โอ้ เฮ้ย50เพชร ดูดิ ผมมี300เพชรใช่ไหมเมื่อกี้ อันนี้ผมไม่ได้ตัดต่อนะ ผมสุ่มแล้วแบบ เฮ้ย ทีเดียวตัวแรกด้วยนะครับ อะไรครับเนี่ย ดวงดีเกินนะครับ บางทีดวงดีเกินไป โอ้โห เดี๋ยวคนอิจฉากันหมดเลย ดวงดีเกิน กดอัดอย่างวะเนี่ย น่าจะกดแล้วนะ ถ้าไม่กดนี่คือกูร้องเลยนะเนี่ย ฮัลโหล ไปครับ ครั้งที่2 50เพชรครั้งที่2โอ้ เปิดตีไหม อุ้ย สวยนะ กล่องสมบัติทองนะ กล่องทองนะ ธงทองด้วย 32 GR ไป 32 มา 32 32 GR นะครับ เปิดตีธงทอง ภูทอง นี่ไง ภูทองด้วย อีกสักตัวไหม <laughs> อีกสักตัวได้ไหม <laughs> เอาแบบปาฏิหาริย์ไปเลยนะครับ100เพชร2ตัวอะไรอย่างงี้ มา โอ้ ไม่มีวี่แววเลย ไม่มีสีดาว ไม่มีอะไรเลยอะตอนเนี้ย โอ้ สงสัยจะเงียบว่ะตาเนี้ยไม่น่าเงียบนะ เพราะว่ามันไอ้นี่ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อีกแล้วเหรอ ครั้งที่2 เฮ้ย100เพชร2ตัว เดี๋ยว วันหงเฮ้ยวันนี้วันเอ้ยมาอีกแล้วตัวหนึ่ง ใครวะ อ๋อ อะไรนะจำชื่อไม่ได้ จอมพลเซนโงคุป่ะถ้าจำไม่ผิด เฮ้ย จอมพลมา2ตัวว่ะ ดวงดีไปไหนครับเนี่ยวันนี้โอ้โหมันวันของผมจริงๆว่ะไอ้ลักกี้มันดวงดีแล้วว่ะวันนี้มันดวงดีเหมือนชื่อช่องมันเลยว่ะ Lucky CH นะครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะกดไลค์ด้วย ผมถ้าถึง 1,000 ผู้ติดตามนะครับผมจะแจกนะครับ ID สุ่มแจก ID เลย รีบๆกดให้มันถึงด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแจก ID เกมกันนะครับ ครั้งที่3นะครับภูทอง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะ <coughs> มาครับครั้งนี้ แต่ว่าเมื่อกี้ธงดำนะ เงียบหรือเปล่าตอนนี้ไม่แน่ใจนะครับถ้ามาอีกตาที่ฮาเลยนะเนี่ย150เพชรได้เวล80นี่ฮาเลยนะถ้าถึงเวล80ผมจะพอเลยนะเนี่ยถ้าตานี้มันมา เฮ้ยแต่ทำไมมันเงียบจังวะ เรียบร้อยแตกนะครับรอบนี้ โอ้ผมดวงแบบ ดวงดีจะจัดนะครับวันนี้แต่ว่าทำไมสุ่มรอบนี้มันไอ้นี่วะไม่มีตัว4ดาวมาเลย ไม่เป็นไรนะครับเราชื่นใจแล้วนะครับอารมณ์ดีแล้ว โอ้ไอ้100เพชรอะสุ่ม2ครั้ง100เพชรแล้วได้อะ2ตัวเลย แม่งใครมันจะดวงดีเท่าผมวะเนี่ย ธงแดงครับตานี้เปิดตี้นะกล่องสมบัติเหมือนตอนแรกเลย เฮ้ยสั่ง2 GR เฮ้ยภูทองเฮ้ยภูทองเอาแล้ว มาหน่อยมาหน่อยเวล80ไปโอ้โหสายมัดครับเฮ้ยสายมัด อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย มาหน่อยมาหน่อยเอาหน่อย ขาดอีกตัวเอ้ย โอ้ย เห็นมาแม่งนึกว่ามาอีกตัวผมลืมดูด้วยเมื่อกี้สายโล่เหรอ เฮ้ยสายมัด ตอนนี้คือสายมัดมานี่คือผมตื่นเต้นตลอดนะครับเฮ้ยสายมัดมาอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย โอ้แตกเอ้ยได้ไอ้นี่อยู่อีโชอยู่ลืมว่าได้อีโชอยู่ โอเค เราสุ่ม กี่ครั้งแล้ววะเนี่ย4ครั้งเหรอใช่ไหมมาครับครั้งที่5ครับ ใช่ไหมวะไม่ใช่แหละเฮ้ยเปิดตี้ครับครั้งนี้ ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับอาจจะมีเสียงรถขี่ผ่านนะครับ กล่องสมบัติเหมือนตอนแรกนะครับธงทองด้วยเหมือนตอนแรกแต่ว่า27 GR นะครับ ไม่ค่อยเท่าไหร่โอ้ฟูแดง เวน มา4ดาวสักตัวหนึ่งยังดีอะมา โอ้ยทำไมมันเงียบเหงาอย่างนี้ ขอสีดาวมาตัวหนึ่งเพื่อนสีดาวตัวหนึ่ง สีดาวตัวหนึ่งก่อละ ปั๊บเฮ้ยสายมัด เอ้าเฮ้ย สีดาวมาตัวหนึ่งจริงๆด้วยนะครับ โอ้ยเซนโงคุมาอีกแล้วไม่อยากได้ ผมอยากได้อาคาอิโนะทุกคนครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผม ออกให้หน่อยจะได้เวล80เนี่ย โอ้ดูดีเขามาทำไม่อยากแล้วจากไปอะไรครับเนี่ย โอ้ทุกคนดู ธงดำเอ้ย32 GR เดี๋ยวมีลุ้นนะภูทองโอ้ ไอ้เวรภูขาวอะไรครับเนี่ย มันจะมีลุ้นเหรอเนี่ย สายมัด สายมัดมาอีกโอ้สายโล่ไอเวน มัดโอ้วิ่ง มัด มัด ไม่มีเอ้ยมัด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 เอาเฮ้ยมัด2อัน เฮ้ยมัด3อัน โอ้โหเรียบร้อย มัด3อันแต่ไม่มีอาคาอินุทุยอาคาอิเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาออกสื่อออกสื่อ เอาเป็นว่านั่นแหละ นี่หมาแดงแหละ พูดชื่อเดิมดีกว่าหมาแดงดีกว่านะครับ เป็นตัวที่ไม่ชอบนะครับแต่ว่าก็ต้องสุ่มเพราะมันเป็น EX นะครับ นี่นะครับผมได้เวล70มานะเดี๋ยวเราอัพ skill ให้มันด้วยนะครับ เอ๊ะเขาบอก skill 2ดีกว่าไม่ใช่วะทำไมกูอัพ skill 1ก่อนวะโอ้อัพ skill 2ไม่ตันด้วยได้แค่เวล4ขาดอีก6อันนะครับ เนี่ยมันถึงจะอัพได้เดี๋ยวเราค่อยไปหาเพิ่มนะครับ โอเคแล้วก็มาทำ boost 1ให้ด้วยนะครับ ผมว่าตัวมันก็เก่งนะ ไม่ใช่อะไรหรอกกูสุ่มได้กูก็เลยอวย <laughs> ได้เวล70ด้วยนะครับผมน่าจะปั้นเป็น80ไว้อยู่แล้วนะครับ ได้มาสักขนาดนี้ ไปเดี๋ยวเอา ให้มันเป็น boost 1ก่อนนะผมไม่ทันได้อยากขึ้น boost 2เดี๋ยว boost 2เอาไว้ให้พวกตัวที่แบบผมอัพไป80ก่อน อัพไปอัพไปอัพไป โอ้ยเสียงรถหรือเสียงเครื่องบินวะเนี่ย โอเค boost 1แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้ ดวงดีนะถือว่าดวงดีจัดๆเลยวันนี้เป็นวันของเราจริงๆครับ ก็โอเคครับผมขอจบคลิปนี้เป็นแค่นี้แล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ